หมอบี ทูตสื่อวิญญาณเผยปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เผาจริง ย้ำทุกคำพูดมีข้อมูลรองรับ หมอบี ทูตสื่อวิญญาณชื่อดังได้ออกมาเปิดใจถึงสิ่งที่จะเกิดขึ้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จนทำให้หลายคนถึงกับขนลุก โดยเจ้าตัวย้ำอย่างชัดเจนว่าทุกคำพูดของเขาไม่ได้เป็นการทำนายลอยๆ แต่เป็นเรื่องจริง ที่มีข้อมูลอ้างอิงครบถ้วนทำให้คำพูดของเขากลายเป็นที่จับตามองและถูกพูดถึงอย่างกว้างขวาง เผาจริง ในปีหน้าจะหนักกว่าเดิม หมอบีเปิดเผยว่าสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะเป็น เทรนด์ขาขึ้น ของโรคภัยไข้เจ็บที่ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้โดยเขาเน้นย้ำว่า ผมไม่ได้ทำนายแต่เอาข้อมูลจริงมาพูด ทุกครั้งที่พูดไปมันก็เกิดขึ้นจริงและไม่เคยพลาดเลย ปีหน้ามันจะหนักขึ้นเรื่อยๆโรคภัยจะเพิ่มมากขึ้นแน่นอน คำพูดนี้สร้างความหวาดหวั่นให้กับหลายคนที่ได้รับฟัง พร้อมตั้งคำถามถึงความหนักหนาที่อาจกำลังจะเกิดขึ้น ประเด็น นิทานภาคสอง ที่โยงถึงแตงโม สำหรับกรณีนิทานภาคสองที่กลับมาเป็นที่พูดถึงและโยงไปถึง แตงโม หมอบีได้กล่าวด้วยน้ำเสียงสบายๆพร้อมหัวเราะว่า ฮือฮาอะไรกัน หัวเราะ ผมแค่เล่าในสิ่งที่รู้เป็นนิทานให้ฟังเฉยๆ และย้ำอีกครั้งว่าผมไม่ได้พูดอะไรมั่วๆทุกอย่างมีเหตุผลและข้อมูลรองรับ คำพูดดังกล่าวทำให้เรื่องนิทานแตงโมยังคงเป็นปริศนาที่คนติดตามและตีความไปต่างๆนานา เรื่องของคนใหญ่คนโตและตึกยักษ์ย้ายร้าง เมื่อถูกถามถึงเรื่องราวที่เกี่ยวกับคนใหญ่คนโตหมอบีตอบกลับด้วยน้ำเสียงทีเล่นทีจริงว่า ใครก็ใหญ่ทั้งนั้นแหละ หัวเราะ พร้อมกับตบท้ายด้วยปริศนาเกี่ยวกับสื่อยักษ์ใหญ่ที่เหลือชั้นเดียวโดยหมอบีทิ้งท้ายด้วยคำพูดที่ทำให้คนสงสัยยิ่งขึ้นว่า อันนี้ไม่บอกไปละนะ หัวเราะ จับตาดูปีหน้า เรื่องจริงหรือคำบอกเล่า งานนี้ต้องติดตามกันต่อว่าสิ่งที่หมอบีเผยเกี่ยวกับปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทั้งเรื่องโรคภัยไข้เจ็บที่อาจหนักขึ้น รวมถึงนิทานภาคสองและปริศนาที่เกี่ยวกับตึกยักษ์ย้ายร้างจะเป็นจริงหรือไม่และจะส่งผลกระทบอย่างไรต่อผู้คนในปีหน้า